ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Trend ช่องของคนรักเทคโนโลยียานพาหนะและอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลกหากคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากพวกเรา วันนี้ Auto Trend จะพาทุกคนไปรู้จักกับขีปนาวุธต่อต้านเรือรบที่กำลังถูกจับตามองอย่างมากในปี 2025 นั่นก็คือ R-360 Neptune หรือเนปจูนขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านเรือรบรุ่นล่าสุด ที่มีการพัฒนาและปรับปรุงสมรรถนะใหม่ล่าสุด พร้อมทั้งราคาโดยประมาณ R-360 Neptune หรือในชื่อรัสเซียเรียกว่า เนปจูน ถูกออกแบบโดยยูเครนเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือรบที่มีพื้นฐานมาจากขีปนาวุธ KH-35 ของรัสเซียแต่มีการพัฒนาให้ทันสมัยยิ่งขึ้น จุดเด่นของขีปนาวุธรุ่นนี้คือระยะยิงไกล ความแม่นยำสูง และความสามารถในการเจาะเกราะของเป้าหมายขนาดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ Neptune รุ่นปี 2025 มีการอัปเกรดระบบนำวิถีโดยใช้เทคโนโลยีเรดาร์ Active Radar Homing ที่มีความสามารถในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายแม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน ทั้งยังทนต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ดีขึ้น จุดเด่นอีกอย่างคือระบบการนำทางแบบ Inertial Navigation System ร่วมกับ GPS ทำให้ขีปนาวุธสามารถบินในระดับต่ำเลี่ยงการตรวจจับของเรดาร์ได้อย่างแนบเนียน ด้านสมรรถนะ R-360 Neptune ปี 2025 สามารถทำความเร็วสูงสุดที่ Mach 0.8 หรือประมาณ 980 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระยะยิงไกลสูงสุดประมาณ 300 กิโลเมตร และพิสัยทำการขั้นต่ำนั้นอยู่ที่ประมาณ 25 กิโลเมตร ถือเป็นระยะที่ครอบคลุมการป้องกันชายฝั่งและการโจมตีเรือรบได้อย่างยอดเยี่ยม Neptune ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนแบบ MS-400 ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับขีปนาวุธรุ่นนี้ ให้กำลังขับเคลื่อนสูงและมีประสิทธิภาพในการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงต่ำ ส่งผลให้สามารถทำภารกิจได้ไกลขึ้น หัวรบของ R-360 Neptune มีน้ำหนักประมาณ 150 กิโลกรัม เป็นหัวรบแบบ High Explosive Fragmentation ที่ออกแบบมาเพื่อทำลายเรือรบขนาดกลางถึงขนาดใหญ่โดยเฉพาะ เมื่อเข้าสู่เป้าหมายขีปนาวุธจะเจาะเกราะของเรือและระเบิดภายในเพื่อสร้างความเสียหายสูงสุด ในปี 2025 นี้ยูเครนยังได้พัฒนาระบบปล่อยขีปนาวุธ Neptune ให้สามารถติดตั้งบนยานพาหนะล้อยาง 8x8 ทำให้มีความคล่องตัวสูงสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกเหมาะสำหรับป้องกันชายฝั่งหรือจุดยุทธศาสตร์สำคัญ สำหรับราคาของ R-360 Neptune ปี 2025 นั้นมีรายงานว่าราคาโดยประมาณต่อ 1 ชุดยิงจะอยู่ที่ประมาณ 350 ล้านดอลลาร์ ซึ่ง 1 ชุดยิงประกอบไปด้วยรถบรรทุกปล่อยขีปนาวุธ รถควบคุมการยิงและขีปนาวุธประมาณ 4 ลูก โดยราคาต่อขีปนาวุธ 1 ลูกจะอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านดอลลาร์ ทั้งนี้ราคาขึ้นอยู่กับจำนวนการสั่งซื้อและเงื่อนไขสัญญาระหว่างประเทศด้วย หลายประเทศกำลังให้ความสนใจใน R-360 Neptune เนื่องจากประสิทธิภาพและราคาที่ค่อนข้างคุ้มค่า เหมาะสำหรับการป้องกันชายฝั่งและสกัดกั้นเรือรบศัตรูที่พยายามเข้าประชิดน่านน้ำ จุดเด่นของ R-360 Neptune ที่ทำให้ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วคือ ความแม่นยำสูงพิสัยไกลระบบเรดาร์และระบบนำทางที่ทันสมัย การติดตั้งที่ยืดหยุ่นและราคาที่เหมาะสมรวมถึงพิสูจน์ประสิทธิภาพมาแล้วจากสถานการณ์จริง ทำให้ Neptune เป็นหนึ่งในขีปนาวุธต่อต้านเรือที่น่าจับตามองที่สุดในเวลานี้ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลล่าสุดของ R-360 Neptune ปี 2025 ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบรุ่นใหม่จากยูเครน หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Trend เพื่ออัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์รุ่นใหม่ก่อนใคร